โอ้เกม เซตที่สองเริ่ม ตบมา ตบมา โอ้ไม่ลงว่ะ
วันนี้เราจะมาดูการตีปิงปองสุดเทพนะครับ
แน่ กูเล่นดีๆนะนี่ลูกก็ออกตบลงเข้าไปบ้างลูกออกเล่นลุกเข้าใจไหมอ่ะ มาโต้ไม่ต้องตบอย่างเดียวโต้อย่างเดียว
เดี๋ยวไปลง YouTube
เอ้ยไม่ลูกไปลง YouTube แล้วเล่นดีๆหน่อย จังหน่อยดิ
<laughs>
ปั๊บ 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 โอ้ย ไอ้มึง มาสามสามแล้ว สี่เท่า ตบมาห้าสี่ โอ้แล้วก็ หก ตบแล้ว ตบแล้ว ตบอีกแล้ว โอ้ไม่ลงไม่ลงอ่ะ เจ็ด โอ้
การตีคู่นี้การตีของคู่นี้เดือดมากครับผม
แปด ตบมา
ดูเดือดจริงๆ
ตบมา
โอ้โห ครับ งั้นครั้งนี้ผมก็ขอจบการ ถ่ายทำของการตีปิงปองสุดเทพเพียงเท่านี้นะครับผม